ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง mcsg News นะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่เอ็กซ์นะคะอ่าพี่เอ็กซ์เขามาทำงานแทนพี่เคียวนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอ็กซ์ อ่า วันนี้คาเปล่าก็ยังอู้เหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่เอ็กซ์
ฮะอะไรนะเดี๋ยว
วันนี้วันนี้คาเปล่าก็อู้ใช่ไหม
ใช่ผู้ผู้เดิม
อ่าวันนี้เราไปไหนกันดีพี่เอ็กซ์
ฮะเราไปดันดินกันวันนี้ ไป
ไปเราไปด้านนี้กันดีกว่า
อย่างแรกเราต้องซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วขายแบบ เอฟ จี ในราคา สองพัน บาท ป้าบร้อยหนึ่งใบไปไปดันดินกัน ไหนเอ่ย
อันไหนป้ายดันดิน เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
เอิร์ธนั่นไงนั่นไงแกแล้ว ใช่ป้าบ
อ่าอันนี้ก็เป็น dungeon Earth นะคะหรือดันดินของเราดันนี้ก็จะเป็น น้องหมาน่ารักฟุ้งฟริ้งนะคะเป็น monster อ่าดันนี้นะคะทำให้เรารู้จักเขาว่าหมาหมูนะคะเพียงแค่เราตบแค่นั้นเท่านั้นแหละเนี่ยมาเป็นหมูเลย นี้เราก็ยังจ้างแก๊ง เด็กในเซิร์ฟนะคะมาปกป้องเราจากน้องหมาเหมือนเดิมค่ะอุ้ยเจ็บ โอ้พี่เอ็กซ์ไหวไหมพี่
โอ้ยจะตายโอ้เดี๋ยว
ดันนี้ค่อนข้างจะโหดเรื่องคำว่าโดน monster ลุมนะคะ โอ้ยจะตายทำไงดีขึ้นชั้นสองเลยแล้วกัน
ช่วยด้วย
เอ่อป้ายชั้นสองอยู่ไหนอะหาหาป้ายหาป้ายอ่าในการมา dungeon แต่ละครั้งนะคะถ้าอยากขึ้นชั้นต่อไปต้องหาป้ายให้เจอนะคะซึ่งอันนี้ป้ายอยู่ในสุดเลย ทุกๆดันนะคะในการเข้าไปในแต่ละชั้นเราก็ใช้ bedrock หนึ่งก้อนเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ถึงชั้นสองกันแล้วนะคะ ก็สำหรับดันชั้นนี้ก็มีห้าชั้นเท่ากันค่ะ ซึ่งชั้นห้าก็ยังเป็นบอสเหมือนเดิมนะคะแต่เราไม่พาไปชมบอสค่ะถ้าอยากรู้ว่าบอสเป็นไงก็ต้องเข้ามาดูเองนะคะ สำหรับดันนี้นะคะจะ drop earth โถ earth ore เป็นกิ่งไม้เรืองแสงนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่ drop แล้วก็ drop พวกเนื้อเหล็กดอกทานตะวันดอกไม้สีขาวแล้วก็ หินดินนะคะ drop สำหรับแบบหืมจะเอาไปสร้างบ้านหรือว่ามีเนื้อวัวไว้กินด้วยมีสีย้อมสีเขียวต่างหากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดันนี้กัดเจ็บนะ พี่เอกเลี้ยงหมาสักตัวไหมคะ
อย่าเลยถ้ามันจะขัดแรงขนาดนี้
น้องหมาตาแดงๆ อ่ะ วันนี้ earth ore แล้วก็ไม่ drop นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ จบกับ Dungeon The Series Earth Dungeon ในวันนี้นะคะอาทิตย์หน้าเราจะไปดันไหนนะคะ ติดตามชมได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะพี่เอ็กซ์
ไปไปหนีหนีหนี
จะตาย จะตาย
โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่กันอีกครั้งกับช่วง Trick mcsg นะครับ เป็นช่วง trick เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเอง วันนี้เราจะเห็นนะครับว่าป้ายข้างหน้าของเรานี้ได้มีการปรับเปลี่ยนไป มากมายเลยทีเดียวจากก่อนหน้านี้เป็น Market นะครับ ปัจจุบันเป็น Shopping Mall เรียบร้อยแล้ว ระบบตอนนี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Market ของเราต้องเดินฝ่าน้ำฝ่าเหวฝ่าภูเขาก่อนจะไปถึงร้านตัวเองได้นะครับ แต่ปัจจุบันครับมันกลายเป็นห้างสรรพสินค้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เป็น shopping mall เหมือนกับใน หนึ่งจุดหกจุดสี่ เลยครับ ที่จะรวมหลายๆร้านอยู่ใน mall เดียวกัน อ่า เราไปดูกันเลยแล้วกันครับ เช่น มอ A นะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้คือหน้าตาของมอ A นะครับ จะเห็นอย่างที่เห็นเลยจะมีพื้นที่ shop อยู่เรียงรายกันเต็มไปหมด สามารถเดินได้ง่ายๆครับ แล้วก็มีหมายเลขร้านตัวเองด้วย อ่า นี่ครับ อ่า เลขร้านอยู่ไหน นี่ครับ อย่างเช่นอันนี้ชื่อ Market เอ สิบสาม ก็คือมอ A ห้องที่ สิบสาม นะครับ เวลาจะโปรโมทร้านก็ง่ายครับ แล้วเวลาจะเดินหาร้านก็หาไม่ยากเหมือนกันครับ ไม่ต้องเดินฝ่าภูเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อ่า ทริคต่อไปนี้นะครับ คือการวิธีเลือกมอนะครับ ที่เราจะต้องอยู่แบบ เวลาเราจะสร้างร้านอ่ะ เราต้องคิดไอเดียแล้วว่าเราจะออกแบบร้านยังไงนะครับ นี่ครับ มอ A ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมออื่นๆ อ่า เราลองไปดูกันครับ อย่างเช่นมอ B นะครับ มอ B ครับ ก็จะเป็นห้องแบบคล้ายๆกับมอ A ครับ แต่เป็นแบบลึกมากกว่าครับ แต่ขนาดสูงจะน้อยกว่า อ่า เราลองไปดูอีกสักมอหนึ่งครับ อย่างเช่นมอ C นะครับ มอ C ครับ จะเช่าเป็นตึกแถวเลย เราจะเช่าจากป้ายด้านล่างสุดครับ แล้วเราจะได้เป็นตึกเลยครับ นี่ครับ ทั้งชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามครับ เราจะได้เหมาหมด คือเราจะสร้างร้านได้สามชั้นเลย แต่พื้นที่ก็จะแคบหน่อย แต่ก็จะสูงนะครับ ประมาณนี้แหละครับ และอนาคตนะครับ ใน Market มอต่างๆนะครับ จะมีการขยายพื้นที่แบบ อย่างเช่นมอ C นี้อาจจะต่อตึกไปด้านหลังสักสองตึกนะครับ พื้นที่ก็จะมากขึ้นเท่าตัว ก็เพื่อรองรับผู้เล่นนะครับ ว่าอยากจะอยู่กันมอไหนๆ ก็จะได้มีพื้นที่พอสำหรับทุกคนนะครับ โอเคครับ สำหรับทริคนี้ก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้พบกันใหม่ในทริคหน้านะครับ บ๊ายบาย บายจ้า บายบาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง mcsg สัมภาษณ์ผู้เล่นนะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ กับพี่เอ็กซ์คลูซีฟนะคะแออถ้าถามคนอื่นหายไปไหนนะคะ
สวัสดีครับ
คาเปล่าอู้ใช่ไหมพี่เอก เอ้ยไม่ใช่พี่เอ็ก่
ใช ใช่ไอ้ยแต่มีมาอีกคนนึง ยืนอยู่ข้างหลังน่ะ
อ่า อ๋อเขามายืนยืนทำอะไรคะสิทธิกร
ผมมาเป็นตัวประกอบครับผม
อ่าแล้ววันนี้เรามาสัมภาษณ์ใครกันคะพี่เอ็กซ์
อ่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์น้องฟิวจิบี้ นั่นแหละน้องฟิวแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ไหนลองแนะนำตัวซิ
สวัสดีค่ะชื่อฟิวค่ะ
โอ้โหมาเจอเสียอย่างนี้
แค่นี้เหรอ
อายุ
จุดจุด
สิบเอ็ดค่ะ
อ่า สัมพันธภาพ ระหว่างบุคคลล่ะคะคนในเซิร์ฟรักไหม
เป็น คนรักของทุกคนในเซิร์ฟครับ
อ่ะเริ่มคำถามข้อแรกเลยละกันฟิล
ถึงกับ
รู้สึกเมื่อกี้กระอักกระอ่วงไปแป๊บหนึ่ง อ่ะรู้จักเซิร์ฟนี้ได้ยังไงคะ
ดูคลิป notynote กิจกรรมวิ่งตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าจุดสอง แล้วครับ ก็เลยสนใจมาเล่น แล้วก็ลองสมัคร whitelist ดู
อืมก็เลยอยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วคำถามข้อต่อไปอยากจะถามว่าดันไหนเหมาะสำหรับการแนะนำเด็กใหม่ในการไปลงดัน
ดันไฟครับ เพราะว่า ดันไฟมีของ drop แล้วหาง่าย เอา blaze rod ไปขายก็ได้ครับ
ฮะ
ข้อต่อไปข้อสามนี่แหละข้อที่เด็ด น้องฟิลจิบิโดนแบนไปโดนแบนไปแล้วกี่ตัว
สองตัวครับ
ตัวอะไรบ้างอ่ะ
ลาชีวิกับลาสปิริต
อ๋อ
เราไปก่อวีรกรรมอะไรไว้เด็ดๆไหนบอกทางบ้านสิ
ใช่
ลาสปิริตกวนตีนพี่โน้ตครับ ลาชิบิเตรียมหลีกครับ
นั่นแหละสมควรต่อไปข้อสี่แล้วก็คำถามที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง แล้วจะโดนอีกกี่ตัวครับ อ้าวอ้าวอ้าวทำไมต้องเงียบ
ทำไมเงียบอ่ะลัด
เงียบครับ
ฮะ ไม่โดนแล้วครับพี่ ผมเด็กดี
เฮ้ยรู้สึกว่าจะโดนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีกอ่ะ อ่า
คำถามข้อสุดท้ายเลยแล้วกัน <laughs> น่าจะไม่ไหวแล้ว คิดยังไงกับ Exclusive คะ
เฮ้ยตอบไม่ดีโดนแน่
เป็นพี่ที่ดีดีมากเลยครับ ที่ชอบทอใส่ผม แล้วก็ชอบทุบร้านผมครับ เอาง่ายๆก็แย่ไปทางที่ดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 คำพูดมันตรงกันข้าม
มันคืออะไรเดี๋ยวมันคืออะไร
แย่ไปทางที่ดีไงพี่เอ็กซ์
โอ้ มันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
ดีดี
มันจะดีหรือจะแย่เดี๋ยวเคลียร์ดิ
พิมพ์ว่าดีนะไม่พูดนะ อ่ะมีอะไรจะฝากบอกทางบ้านไหมคะฟิวจิบิ
หล่อมากครับ
เฮ้ย
จบไปนะคะกับการสัมภาษณ์ในวันนี้ อาทิตย์หน้านะคะเราจะไปสัมภาษณ์ใครนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บีมบีม
ขอไม่เขียว
บีมเหมือนไฟเทคเลยอะ
ทำไมอ่ะ
สวยในที่มืด
อันนี้อันนี้จงใจด่าแล้ว
วิน อันนี้วิน
แทนแทน
ครับผม
ปลาอะไรควายงง
ปลาซิวครับ
ตัดมุกกูทำไมวะ
อ้าวผมก็ไม่ถูก เอาผมก็ไม่อ้าวเอาถูกเฉยแล้ว เออว่ะถูกคำตอบด้วยโทษครับผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้ว